เพราะกระเป๋าเข้ามาแล้วด้วย นี่
ผมก็จะรู้จักน้องๆพร้อมกับทุกคนที่อยู่ในฮอลล์นี้นะครับแนะนำตัวทีละลำดับทีละวีเลยครับเชิญครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ แพร วี หนึ่ง ถึงหนูจะไม่ค่อยสวย แต่หนูก็รวยเสียงนะคะ
แพรว
แพรวีหนึ่งครับ
สวัสดีครับโฟกัส วี สอง นะครับหนุ่มหน้ามนต์คนยโสธรครับ
โฟกัสครับ
สวัสดีครับโจ๊กเกอร์ วี สาม ครับ ถึงผมจะดูร้ายแต่ถ้าลอง love แล้วจะรักลืมครับ
โจ๊กเกอร์ครับผม
ครับผม
สวัสดีค่ะ นกน้ำเพลินตา สมิลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานติงถิ่นธุรกิจแดนใต้ เบนซ์ วี สี่ ค่ะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เอ็งชื่ออะไรนะ
เบนค่ะเบน
เบนนะ
เด็กสงขลาค่ะ
โอ้ปูมายาวมากเลย เบนนะครับ วี สี่ นะครับ เอออ่าต่อไปครับ
สวัสดีค่ะพลอยใส วี ห้า นะคะ ร่าเริงสดใสหวานแหววแต่แจ๋วนะคะ
น้องพลอยใสนะครับผม
นี่ทางพี่โจเลย
โอ้โห
ครับผม ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ หมวยหวานซ่อนเปรี้ยวเมวีหกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมมาริว วี เจ็ด ขี้เมากินเผ็ด ถ้าชอบอะไรเด็ดๆ วี เจ็ด ครับผม
โอ้ อันนี้ขี้เมากินเผ็ดอันนี้ทางผมเลยเดี๋ยวก่อน
อันนี้ทางว่างนะครับผม
นี่นี่นี่
เอาคนนี้เอาคนนี้ เน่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 
นี่ทางพี่เลยเก็บไว้กินได้หลายวัน
ใช่ ผมผมว่าเหมือนทางซีแนมอ่ะตอนเนี้ยแต่ซีแนมตอนนี้เขาออกแล้วผอมเลยนะ
ใช่เดี๋ยวพอออกปุ๊บก็ตามซีแนมไปเลยก็คือไปดูแลรูปร่างตรงนี้แนะนำตัวให้กับพวกเราชาวโลกรู้จักหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ จูน วี แปด ค่ะ ถึงหน้าหนูจะมันหมูแต่ลีลาก็ไม่หมูนะคะ
ยอดเยี่ยมครับ ดีจังเลย
สวยแล้วอยู่ถัดไปเนี่ยเอาเลย
สวัสดีครับ ถ้าชอบหนุ่มหน้าทะเลนนะครับฝากโหวตเบนซ์ วี เก้า ครับ
เบนซ์ วี เก้า ครับผม
สวัสดีครับ ผมโบ๊ท วี สิบ นะครับ ถึงตัวจะไม่ค่อยล่ำแต่ก็หน้าหม่ำนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีค่ะเจ้าโอ วี สิบเอ็ด นะคะ สาวเท่เสียงใสแต่กระชากใจได้ทุกเพศนะคะ
กระชากใจได้ทุกเพศนะครับผม นี่เรากวาดตลาดรวม
สวัสดีครับแม็ก วี สิบสอง ครับเต้นเปิดไหล่ กระชากใจสาวฮะ
แม็กครับแม็ก
แนะนำตัวกันไปหมดแล้วและรู้จักกันพอประมาณ พร้อมสโลแกนสั้นๆ
อ่า
ซึ่งผมรู้สึก ดีใจบางๆที่ในปี สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันยังไม่ต้องมีสโลแกน ไม่งั้นพี่โจอาจจะลำบากนิดหน่อย
อะไรอย่าไปโบยผมดิ
ดีแล้วแหละผ่านไปช่างมันเรื่องของมัน
คิดไม่ออกอ่ะก็งั้นเดี๋ยวจะติดตามน้องๆได้ยังไงเมื่อไหร่อะไรไงต้องขอตัวแทนมาบอกหน่อยครับ
ตัวแทนรุ่นใครอาวุโสสุดครับ ตอนนี้มีใคร
เอาเอาเอาเป็นตัวแทนรุ่นก็ได้เอาผู้ชายคนผู้หญิงคนอ่า
ครับผม
ครับก็ฝากพวกเราทั้ง สิบสอง คนด้วยนะครับ เปิดบ้านวันแรกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็คอนเสิร์ตแรกของพวกเรานะคะ ปีนี้เราเลื่อนเวลาให้เร็วขึ้นเป็นตั้งแต่บ่ายสามโมงจนหกโมงเย็นนะคะ เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
อ่า
True Academy Fantasia Season สิบสอง ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งสิบสอง คนด้วยนะครับอ่า
ฝากด้วยครับยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ ติดตามด้วยนะครับ ฝากน้องๆ รุ่น สิบสอง เอาไว้ด้วยนะครับ
ใช่เลยอ่ะลากกระเป๋าเข้าบ้านไปเลย
ขอบคุณมากแล้วเจอกันออกมาทำงานด้วยกันนะครับ ขอให้โชคดีทุกคน
เยี่ยม
ครับ
นะฮะ